จริงหรือไม่ครับก็คนเลี้ยงแมวไว้ล่อผู้หญิง
เราจะมุ่งหน้าไปที่ปาท่องโก๋ชุมพล อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ60นะครับ เกือบถูก
เปิดมาไม่หยุดเลยนะครับ60 กว่าปี
จริง
วางสปาร์ต้าลง
ทำไมอยากโดนบาเลต้ากู
ตามนั้นแหละไปดูได้นะครับ
กูเรียนทำ
feel แบบ OG อ่ะ OG นี่ไม่หมายถึงแบบ original นะ
เราย่อมาจากอะไร นี่คือแบบคุณโกอินเตอร์
ออร์แกนิก อย่างนี้เลย
อยากตายว่ะ
ล่อนะเว้ยอย่างเงี้ย
จริงหรือไม่ครับก็คนเลี้ยงแมวไว้ล่อผู้หญิง
ตอนนี้มันแบบว่าเป็นเวลาแบบ6 โมงอะพวกเราหาเรื่อง
มึงเคยอยากตายเปล่าวะมึงเคยรู้สึกแบบชีวิตนี้แม่งไม่เคยทรมานขนาดนี้มาก่อนวะ
เคยได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกแล้วอยากตายปะ
แม่งคือเสียงที่เหี้ยที่สุดของเช้านี้นะครับทุกคนนะครับ
นี่เรากำลังจะไปไหนกัน
ไม่รู้
นี่เราจะไปไหนก็ไม่รู้ครับ
แล้วผูกกูมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้กี่โมงวะ
ยังไม่6 โมงอ่ะตี 5เท่าไหร่วะ
อีก5 นาที6 โมง 55อย่างเงี้ย
กูไม่มีแรงแม้แต่จะด่ามันแล้ว
ขอบคุณนิสสันลาเมล่านะครับที่สปอนให้เรามาถึงบุรีรัมย์
ที่เปลี่ยนล้อและเปลี่ยนลมยางนะครับแล้วก็เด็กๆที่อยู่ในรถนะครับ
ต่างกีมา
ขอบคุณที่สปอนเซอร์ให้พวกเรามาด้วยนะครับ
เร็วๆเลยหยิบไม้โชว์ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ไม้นะครับแต่ไม้ในถุงเนี่ยกูเรียวๆโชว์เลยเหรอเนี่ยแล้วที่เราไปชื่อว่าอะไรนะ เอา
วันนี้ที่เรากำลังจะไปนะครับ มันเขียนว่าร้านปาท่องโก๋สวนคุณปู่
ชุมนะ
ไม่ใช่เหรอ
ชุมทางเสียงทองมาต้องโผล่แล้ว โอเคตอนนี้เริ่มตื่นแล้วใช่ป่าวะหันไปดูข้างหลัง
มึงเอาไอ้เหี้ยอะไรมาตื่นมึงอย่ามายาวอ่ะ กูยังไม่โอเคเลย
ก็คือเราจะมุ่งหน้าไปที่ปาท่องโก๋ชุมพลใช่ป่ะก่อนถึงเนี่ยเราจะแบบว่า พูดภาษาอีสานจนถึงร้านปาท่องโก๋เลย
ทำไมต้องพูดภาษาอีสานเราอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์ของขึ้นชื่อวันนี้ก็คือเป็นที่เปิดดูก็คือเป็นปาท่องโก๋ชุมแพ ซึ่งไม่รู้กูไปถูกทางไหมมีสองสาขาก็คือมีสาขาที่เปิดตอนเช้าแบบตั้งแต่เช้าตรู่เลยเปิดตั้งแต่ตี 4อ่ะแล้วก็สาขาตอนเย็นแต่พวกเราบอกว่าอยากได้แบบอยากกินสาขา OG เลยแบบ original ก็คือเปิดตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 4ตื่นกันตั้งแต่ตี 5แต่เปิดตี 4นะ ก็คือขอให้ยาหมดนะครับอีก4 นาทีจะถึงร้านตอนนี้เราจะเริ่มพูดภาษาอีสานกันจะว่าวอีสานให้ฟัง เริ่มตอนนี้ไปแถวหลังเลยเริ่มแถวหลังเลย
แถวหลังเหี้ยอะไรมึงดูมึงส่งมุกเหี้ยอะไรมาให้กูอยู่ดีๆมึงจะมาว่าวอีสานแล้วมึงก็มาบอกว่าเอาเริ่มเลยส่งจากข้างหลังก่อนพ่อมึงนี่
เอาอีสาน
ไม่ให้มึงเริ่มก่อนเหรอ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินหนาไปที
โคตรไปยาวอ่อนเลย
ร้านปาท่องโก๋ ร้านปาท่องโก๋ ที่เปิดตั้งแต่เช้ามืดก็คือตอนที่เปิดตี 4ตอนนี้เราอยู่จังหวัดไหน
บุรีรัมย์มา
บุรีรัมย์นี่เป็นจังหวัดใหญ่
ไม่ใช่อีสานละ
พูดปกติเถอะคนดูไม่รู้เรื่อง
เอาไม่รู้ไม่ได้เราพยายามบุรีรัมย์นี่เป็นจังหวัดที่แบบว่า
นี่อะไรวะ แต่ใต้เหรอ
พอดีเป็นคนเป็นลูกครึ่งครับลูกครึ่งครึ่งลูกขวบ เมื่อคืนถึงเสีย
เยี่ยมมาก
โอเคอีก2 นาทีเราจะถึงละ
นี่แม่งคือคลิปแรกเลยนะเว้ยที่แบบพระอาทิตย์แม่งยังไม่มีอ่ะ
ถึงหน้าร้านละที่ร้านอะไรนะ
จำไม่ได้
ใช่ไหมปกติตั้งชื่อร้านตามชื่อคนปะอ่ะคุณให้ทายว่ามันมีสองคำอ่ะก็คือชื่อชุมพลกับชื่อปาท่องโก๋อ่ะว่าเขาชื่ออะไร
ชื่อปาท่องโก๋ โคตรเหี้ย
แต่ ร้านชื่อชุมพล โอเค
พ่อกูชื่อขุนศรีสัตว์
มีนมมีสังขยาจิ้มนะหนูเอาอะไรไหม
เอาทั้งคู่เลยครับขอบคุณครับเอาทั้งคู่เลยครับขอบคุณครับ
เราเข้ามาได้แค่ประมาณ5 นาทีนะครับ
เรายังไม่เปิดรายการเลยนี่หว่า
แป๊บนึงเย็นๆโย่กลับสิครับตอนนี้คุณอยู่กับรายการ
อยากจะรู้อ่ะ
พ่อมึงนี่อยากจะกิน เย่ไม่ต้องแปลกนะครับที่รู้สึกว่ามึนๆแล้วก็เสียงประหลาดๆกันทุกคนนะครับเพราะว่า
ว่า ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกับอีก20 นาทีตอนเราถ่ายตอนแรกก็คือออกมาจากที่พักก็ประมาณ ตี 5:55 ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงปาท่องโก๋ชุมพล สาขา original
สาขา OG นะครับที่จะเปิดในช่วงเช้าประมาณตั้งแต่กี่โมงตี 4
ตี 4
จนถึงช่วง7 โมง ประมาณนั้นช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีคนนะเพราะว่ายังเช้าอยู่
จริงๆมันจะมี2สาขาอย่าสับสนแล้วก็อย่า search ผิด
เอาเป็นว่าสาขาแรกกับสาขา2ไม่ได้ตั้งอยู่ที่เดียวกันนะครับ
ก็คือสาขาที่เปิดเช้าอ่ะมันจะอยู่ใกล้ตรงลูกชิ้นยืนกินหรือว่าสถานีรถไฟ
อยู่ตรงนี้ไหนที่เราถ่าย ใช่
บุรีรัมย์
ติดกันเลยแบบติดกันเลยแต่อีกสาขาหนึ่งก็ไม่ใช่เรา
ก็อีกที่หนึ่งจะเปิดตอนเย็น
เพราะว่าเราไม่ได้ไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับพวกเรา4คน
คิดเลย
เข้ามาแล้วก็มั่วนะครับสมองเอ๋อนะครับแล้วเสือกสั่งโอวัลตินไปหมดเลยนะครับ4คน
จริงๆเขาม
ความจริงแล้วก็ควรจะสั่งกาแฟ
ีกาแฟไข่ลวกแล้วก็
ใจสั่นเพราะกาแฟ
หรือไข่ลวก
คนที่จะกินไข่ลวกแล้วใจสั่นวะ
แต่ช่วงนี้ก็คุณก็ใจสั่นบ่อยใช่ปะ
ใช่
เพราะว่าแบบว่า
เพราะว่าเสียวว่ากูจะตายบนรถไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละเบรกแต่ละทีนะครับที่ขับรถมานี่ไม่ไหว
มีอะ แหม แต่ทำเป็นพูดหลับพิมพ์เลยเลยอินเสิร์ตตอนหลับให้นะครับ หวนกี่เบิร์ด ปาท่องโก๋เนี่ยก็คือมึงอะก็ชอบกินปะ
ไม่ค่อยได้กินว่ะเอาตรงๆคือไม่ค่อยมีโอกาสได้กินเพราะว่ากว่ากูจะตื่นก็คือ10 โมง11 โมงแล้วประมาณนั้นอะไม่ค่อยได้ตื่นเช้า
ปกติเขาจะกินคู่กับน้ำเต้าหู้กาแฟอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่
ต้องจุ่มปะจุ่มน้ำจิ้มปะจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มเลย
จิ้มน้ำ
แล้วต้องจุ่มมาจริงแบบจุ่มกับนมเลย
คือกูเห็นว่าเขากินเขาก็กินกับถ้าไม่จิ้มกาแฟใช่ป่ะแบบถ้าเปรียบเสมือนไอ้ปาท่องโก๋มันก็คือ
ครับ
ครับ
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ60นะครับเกือบถูก
เปิดมาไม่หยุดเลยนะครับ60 กว่าปี
จริง
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูเล่าปาท่องโก๋ถึงไหนแล้ววะ
ไม่บอกไม่ต้องบอก
ช่างแม่งเหอะข้ามไปแล้วนะ
มึงมีกาแฟเปล่า
อะไรอ๋อจะสร้างอีกเหรอ
เออ
ได้
เอาไหมอ่ะกู
มีใครกินกาแฟอีกปะ
กินแล้วกูกินโอวัลติน
คนดูกินมาเดี๋ยวกูสั่งให้
<laughs> เอานะครับขอกาแฟเพิ่ม2แก้วครับ
จริงนะครับตอนนี้คือยุงเยอะมาก
มึงต้องบอกว่าไข่ลวกกับร้านอาหารเช้าๆอะแนวเนี้ยมันจะแบบว่า feel แบบไข่ลวกใช่ป่ะแล้วแบบพวกปาท่องโก๋พวกอะไรโคตรแบบ OG เลยป่ะพวกแบบโคตรแบบคลาสสิกอะ
ก็สมัยที่กูยังตีกับโรงเรียนอื่นอยู่เลย
เชี่ยแต่ก่อนแบบนักเลงหัวไม้เลยฮะ
เก่าปะล่ะ เออ
นักเลงหัวไม้คอปกตะแบบอย่างนี้
ใช่ขาสั้น
แล้วก็ ถื อคมแฝก
ใช่
หรือว่าสปาร์ตา
วางสปาร์ต้าลง
ถ้าไม่อยากโดนบาเลต้ากู
ตามนั้นแหละไปดูได้นะครับ
มึงมีอะไรทำ
เราควรจะเริ่มจากอะไรก่อนครับ
ปาท่องโก๋ดิไข่ลวกไหม
ขวยไล่
ยาวอ่อนสุด
โอเคมาวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ปาท่องโก๋ก่อน
โหร้อนๆเลย
โอ้ อะ มานี่
กรอบนะ
มาเปิดด้วยเพียวๆก่อน สำหรับกูนะแนวปาท่องโก๋ทั่วไปกรอบต้องลองจิ้มดูเขาอาจจะเด็ดที่จิ้มโอเคนี่คุณจิ้มอะไรไปจิ้มนมอ่ะ
คุ้นเคยเลยเฮ้ยแต่ว่า
มาดิเฮียแล้วกูก็เอาที่กูกัดเข้าไปจิ้มลงไปด้วย
ปาท่องโก๋เขาแบบ crispy นะแบบว่ากรอบมาก แล้วมาชุบฉ่ำน้ำมันนิดหนึ่ง
น่าจะแบบน่าจะเป็นเพราะว่าน่าจะเพิ่งทอดใหม่ๆแล้วก็ขึ้นเลย
ก็ อืม
แม่งก็เลยกรอบแบบกรอบมากจะบอกว่าใบเตยก็ ปกตินะครับหวานอร่อย หอม
ถังขยะ
กินใบเตย
ก็
อันนี้เป็นกาแฟโบราณนะครับน่าจะเป็นกาแฟโบราณ
คือเครื่องดื่มจะมีแบบว่ากาแฟโอวัลตินแล้วก็ชาให้เขาเสิร์ฟ
ก็มีเหมือนจะเป็นนมข้นอยู่ข้างล่างนะครับก็เดี๋ยวเราจะคนให้นะบอกว่าร้อนมาก
สังเกตว่าทั้งกาแฟแล้วโอวัลตินจะมีแบบว่าเนี่ยนมข้นข้างใต้
มาก็คนเรียบร้อยเทไป feel กาแฟโบราณอ่ะแบบ ห่วยเอ้ย
เอ้า
ร้อนแบบทั่วไปก็ใส่นมอร่อยนะแต่อร่อยอร่อย
ทางหน้าโอวัลตินแต่ร้อน ร้อน
ลองดูโอวัลตินบ้าง
อร่อยกว่าที่พวกเราชงกันเองอ่ะหมายถึงว่าแบบที่ชงกันทุกเช้าอ่ะคือไม่อร่อยคือจืดแต่
อาจจะเพราะเป็นนมข้างล่างป่ะ
เขารู้แหละ ว่าแบบว่าแบบว่าควรจะใส่อะไรเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
มันเลยกินแล้วแบบพอดีอ่ะมันแบบร้านโอตินชงแล้วก็ไปใส่แบบน้ำแข็งอะไรเงี้ย อันนี้เป็นของเรา
มาถึงไฮไลท์ของเราดีกว่านะครับไข่ลวกคุณใส่ป่ะคุณใส่แม็กกี้ป่ะ
ปกติไข่โรที่คุณจิ้มสังขยาหรือจิ้มนม
คุณใส่ป่ะ
ใส่ ไม่แย่งกันนะโตแล้วนะเราโตแล้วนะมีวุฒิภาวะแล้ว
เนี่ย
ขอโทษ
อ๋อ
เลิกแล้วนะเว้ยนิสัยนักเลงแล้วแบบไปตบตีแย่งผู้หญิงอ่ะสิ่งที่ทำ
มึงอยู่ยุคไหนเนี่ยไอ้เฮียอ่ะคุณเคยไหมผมถามจริง
เคยอะไรตบตี
คัดก่อนเดี๋ยวคัดก่อน
คัดก่อนนะคัด
อ่ะ เคยไหมแบบเรื่องผู้หญิงอ่ะแบบสมมติว่าชอบคนเดียวกันอะไรแบบไปตบตีเพื่อแย่งผู้หญิงคนนั้นมาสมัยก่อน
เอาจริงเลยบ้างแบบทรงแบดๆเลยเคยเลยแบบช่วงยุคแบบว่า
วัยคะนองว่างั้นเถอะ
2000 2001ตอนนั้นแบบโรงเรียนแบบมีเข้าแถวตอนเช้าเว้ยคือปกติโรงเรียนเขาจะเข้าแบบช่วง7 โมงถึง8 โมงใช่ปะแต่ก่อนอะคือเดินเข้าเรียนมันล้วงกระเป๋ากางเกงสั้นถึงแบบถึงเอวอะ
อ่า อ๋อก็คือยังไม่ต้องใส่ดีกว่าอ่ะ
<laughs> แล้วก็แบบถกแขนเสื้อแบบอย่างเงี้ยเก่าๆเลยแต่ก่อนก็เป็นศัตรูกัน
อ่า เออ
อยู่คนละห้องเป็นแบบว่าหัวโจก
เออ
แบบนักเลงหัวไม้เลยแต่อันนี้ก็คือจะพกแบบว่าเป็น9 มม แบบเป็นแบบไทยประดิษฐ์
เออเออ
แต่ก่อนกูแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบว่า วิศวกรของเด็กช่าง
อ่าเป็นมันสมอง
เป็นรุ่นแรก ที่ผลิตปืนปากกา ไกลแบบว่าข้ามแม่น้ำสตงเอ้ยไม่ใช่
<laughs> มึงยิงโคตรไกลอ่ะ
ตอนนั้นก็แบบว่าทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง
อ่า
ว่ามันชอบแบบว่าเด็กคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
สาวคนเนี้ยแบบเขาอยู่แบบว่ามันแบบคนละห้องไว้ก็คือนึกภาพนะอันนี้คือห้องมันอยู่นี่ อันนี้ห้องสาวอยู่ตรงกลางแล้วห้องกู แล้ววันนั้นวันนึงแบบว่าโมโหมากเฮียแม่งแบบแย่งสาวกูเว้ยกูเลยแบบยิงปืนปากกาอย่างเงี้ยเคยดูขุนพันธ์ปะ กูแบบ
<laughs> เออ
ยื่นมือไปนอกประตูกูยิงอะโป้งอย่างเงี้ยแล้วแบบวิถีมัน curve
อ๋อกระสุน curve เหรอกระสุน curve ข้ามห้องห้องมึงข้ามห้องสาวมา
แต่กูคิดว่ามึงอะนั่งเรียนอยู่
อ่า
แต่จริงๆมึงฟุบอยู่แบบหลับเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยแบบพลาดไปโดนกระจกห้อง
อ๋อก็เลยรอดตัวไป อย่างนั้นน่ะ
หลังจากนั้นก็แบบว่า
ดูดิว่ามึงจะไหลไปถึงไหนเอาอยากรู้เหมือนกัน
คลิปเกิน10 นาทีแล้ว พอกลับมา
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไม่มี
ฟังกูนะ ตอนจนถึงแดกอ่ะ กว่ามึงจะแดกแม่งเลย10 นาทีละ
โอเค
ก่อนจะมานี้เราถามกันว่าเฮ้ยคลิปปาท่องโก๋ถึง10 นาทีป่ะ
ตอนแรกมาแบบเออวันนี้แบบ10 นาทีปุ๊บแล้วก็จบเลยแล้วก็คัดไม่ต้องคัดเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ่ายแบบเรียวๆไปเลยตอนนี้ดูเหมือนว่าจะต้องคัดให้เหลือแค่10 นาทีแล้วนะครับเพราะน่าจะเป็นชั่วโมง
กินดีกว่า
เรามาลองที่ไข่ลวกกันคนป่ะปกติถ้าคุณใส่แม็กกี้แล้วคุณคนป่ะ
ผมคนปกติผมคน
แต่กูขอใส่เพิ่มก่อน ใส่ใจ อ่ะ feel แบบ OG อ่ะ OG นี่ไม่หมายถึงแบบ original นะ
แล้วย่อมาจากอะไรนี่คือแบบคุณโกอินเตอร์
ออร์แกนิก อย่างนี้เลยนี่อยู่หลังร้านเจ้าของร้านนะครับต่อเล่นโอเคไปสามสอง
อืม คือมีสองฟอง
อืมใช่ใช่ตอนแรกกูคิดว่ามันคือไข่ขาวเปล่ามันมีสองฟอง
ตอนแรกคิดว่ามีฟองเดียว
ไม่อร่อยอร่อยผมกรุ๊ปเดียวหมดเลย
อืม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 
ไม่ได้กิน feel อย่างนี้มานานมากๆแล้วตั้งแต่เด็กเลยอะไอ้ไข่ที่เป็นใส่แก้วเนี่ย
อืม
เอามาเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินกันนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันท้ายคลิป ก็จบไปด้วยนะครับกับปาท่องโก๋
ชุมพลปาท่องโก๋
ชุมพลปาท่องโก๋ คลิปนี้กูจะให้คะแนนคนเดียวแล้วกันเพราะว่ามันลุกไปจ่ายตังค์แล้วมาครับกับร้านชุมพลปาท่องโก๋ ผมให้ที่ 3.5 ครับสำหรับมื้อเช้าผมว่ามัน feel นะแบบตื่นเช้ามาแล้วก็หาบรรยากาศที่แบบเป็นแนวแบบเก่าๆยากอะไรอย่างนี้แบบได้กินปาท่องโก๋ได้กินไข่ลวกก็ feel อยู่ทุกอย่างก็โอเค
สวัสดีเพื่อนรัก
มึงจะเข้าเฟรมก็เข้าอย่างนี้เลยวะ
อ่ะต่อ
ก็โอเคอร่อยโอวัลตินก็อาจจะหวานแต่ก็กูมองว่ามันโอเคกาแฟโอเคที่เหลือโอเคหมดไข่ลวกนี่คือ the best ตามนั้น
จริงก็ร้านพวกนี้มันหากินค่อนข้างยากกว่าเดี๋ยวนี้
ใช่
อาจจะแบบว่าด้วยความที่ gen เราด้วยอาจจะหาง่ายใน gen อื่นเขารู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ
เออ ใช่
ก็แบบ gen อื่นเขาตื่นเช้า gen เรียกว่าอะไรนะ gen
เจนเราเจนที่อะไรไม่รู้อะน่าจะ
gen แบบ
Z
คนที่เป็น
Y Z แล้วอะ
มีอายุหน่อยอ่ะ
Baby Boom เอาเป็นว่ามากินกันได้ทุกเจนนั่นแหละถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ขับมอไซค์ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยแล้วก็อย่าพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับคลิปหน้าพวกเราจะไปทำอะไรหรือว่าเราไปรั่วกันที่ไหนก็เตรียมตัวดูได้คอมเมนต์นะครับอีโมจิรั่วมาให้หน่อยว่าคลิปนี้รั่วไม่รั่วตามนั้น รั่วไม่รั่วอยู่ที่ตัวทำนะครับวันนี้ก็กลับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ